นี่ เราต้องมาทำข้อตกลงกันก่อน เธออะไข่เนี่ย ไข่เนี่ยนะ เออ แล้วเธอก็รีบไป เข้าใจป่ะ เออ เธอไข่ได้ อืม แต่ตอนเช้าเธอห้ามเสียงดัง ห้ามร้องกู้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 หนวกหูฉันจะนอน เข้าใจไหม ประเด็นสำคัญห้ามขี้นะ ฮะ ถ้าขี้ไข่สองใบเนี่ยเดี๋ยวโดน โดนเอาไปทอดกินเลยนะ รู้ป่ะ อืม เนี่ย แล้วก็เนี่ยดูมีเศษขนเห็นไหมขนขนขนเธอร่วงน่ะ ขนน่ะ ร่วงสนามหญ้าบ้านฉันน่ะ อืม ขนได้ไม่เป็นไร เออ แต่ห้ามขี้ เข้าใจไหม ห้ามขี้ใส่เสื้อผ้า ห้ามขี้ใส่ระเบียง เข้าใจไหม อืม เราต้องตกลงกันให้ชัดเจนก่อน อืม แล้วทำไมมันบอกไม่ไปข้อตรงกระถางนู่นน่ะ ฮะ ไม่ต้องมาข้อตรงประตู นี่เดินเข้าเดินออกตากผ้าก็ไม่หนีแล้วนะจ๊ะ อืม มันยังไง มันยังไง เข้าใจใช่ไหม ห้ามขี้ ตกลงนะ เออ แล้วเดี๋ยวลูกโตก็รีบพาลูกไปด้วย อืม ประเด็นน่ะมาอยู่ให้หวยบ้างอะไรบ้าง เออ รู้เปล่า เฮ้ย ห้ามขี้นะ อืม ปิดระเบียงแล้ว ดูดิเนี่ย ฝุ่นเต็มเลยเนี่ย ไม่ได้ทำความสะอาดเลยเนี่ย อืม อย่าลืมนะ บอกแฟนเธอด้วย ผัดกัน อืม ปิดหน้าต่างแล้ว ไปปิดประตูแล้ว เอา เอาหางหลบหน่อย หนูหนีบหางอีก เอาหางหลบ หางเนี่ยหลบหน่อย เออ ขยับไปหน่อยนึง เออ นั่นแหละ เออ ตกลงกันแล้วนะ รู้เรื่อง